คำถามคือ กรณีที่เอาไปใช้ด้านหลังเราเนี่ย เราควรใช้แบบเกลียวแบบสองจังหวะ หรือแบบสามจังหวะดีที่สุดอ่าแบบไหนดีสุด แบบเกลียวแบบเกลียวตายก่อนเพื่อนเลยครับ อันนี้เรื่องจริง มันคลายเองได้ครับ ทีนี้พอมันคลายเองได้ เราไม่รู้บางทีเราไปพิงเราไปอะไรนะครับ มันเกิดการบิดครับ บิดปุ๊บขัดกันหลุดเลยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยพอมาปุ๊บเนี่ยมันขัดกันหลุดออกมาเลยร่วงเลยครับ อืมนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวที่ดีที่สุดที่อยู่ในจุดอับสายตานะครับ ควรจะเป็นสามจังหวะนะครับจำไว้ อย่างนี้นะครับ สมมติว่าเราตกตึ้มมาปุ๊บเนี่ยนะครับเรารอการช่วยเหลือแล้วตรงนี้จะไม่มีโครงสร้างอะไรเลย มันจะมีอยู่ทั้งหมดสองท่าด้วยกันนะครับ หนึ่งปั่นจักรยานอากาศโดยการยกเท้าสูงๆนะครับ ยกเท้าสูงๆสูงๆยิ่งดีนะครับสลับนี้ปุ๊บปุ๊บสองขัดสมาธิลักษณะนี้ในบนอากาศนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองปั่นจักรยานอากาศช้าๆปั่นสูงๆนะยกเท้าสูงๆนี่เลยปึ๊บปึ๊บช้าๆช้าๆไม่ต้องรีบ ยกทีละข้างอ่ะ
พี วี Solution ครับ โซลาร์เซลล์ครับ ระบบโซลาร์
อ่าบริษัทสยามพาวเวอร์ไลน์ครับผม ทำเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าครับ
ก็ทำไฟฟ้า แรงสูงอะครับ พวกตั้งหม้อแปลงพวก ก็
มันจำเป็นต้องขึ้นที่สูงในการทำงานครับผม ต้องมีการขึ้นนั่งร้านหรือว่าขึ้นบันไดในการติดตั้งครับผม
ต้องใช้บันไดใช้นั่งร้านอะไรพวกนี้ครับ เอ็กลิฟต์บูมลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จะมีการทำงานบนที่สูงนะครับบนหลังคาอย่างเช่นการติดแผงหรือการขึ้นไปตรวจงานอะไรพวกนี้ครับ
เกี่ยวกับ กฎหมาย ของที่สูงครับผม แล้วก็มาตรฐานของอุปกรณ์ การใช้งาน
อย่างแรกเลยครับกับการคำนวณหาองศาของการตั้งบันไดอะไรแบบนี้ครับแล้วก็อย่างเช่นพวกการตรวจอุปกรณ์การใช้งานต่างๆนะครับว่าพร้อมใช้งานหรือไม่นะครับก็ประมาณนี้ครับ
อยากให้มาครับ อยากให้มาอบรม มันจะได้มีความรู้ เราจะได้ save ร่างกาย save ชีวิตเราได้อะครับ
อ่าควรที่จะมาเรียนครับผมได้ทั้งความรู้แล้วก็ วิธีการในการเอาตัวรอดถ้าเกิดอุบัติเหตุ
ที่ไม่ได้มาอบรมหลักการที่ถูกต้องนะครับก็จะมีความอันตรายมากกว่า คนที่มาอบรมแล้วนะครับคนที่มาอบรมแล้วก็จะสามารถลดความเสี่ยงในการทำงานได้ลงเยอะมากๆเลยครับ